วันนี้ครูโจ้มาทำสูตร เมนูกาแฟส้มน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ที่คุณลองไป ทำดูได้นะคะ เพราะว่าเมนูนี้ทานแล้วสดชื่นมากๆ แต่ความสดชื่นนี้ไม่พอนะคะครูโจ้จะมาแชร์เทคนิคการทำคลิปวิดีโอยังไง ให้คลิปของคุณดูว้าว แล้วก็โดดเด่นด้วยนะคะ โดดเด่นในที่นี้ก็คือเห็นไหม background สามารถที่จะดึงดูดสายตาเวลาคนเกลี่ยนิ้วไปปุ๊บเนี่ยแหละค่ะ เขาจะสะดุดสายตาด้วยสีทันทีนะคะ เหมือนกับที่ครูโจ้กำลังสร้าง background สีส้มให้คุณเห็นนะคะ ก่อนอื่นเวลาที่เราได้คลิปวิดีโอ อันเนี้ยครูโจ้ถ่ายแบบไม่สวยนะคะ ที่ถ่ายแบบแสงน้อยในห้องนะคะ แล้วก็ย้อนแสงด้วยนะคะ เพราะว่าตรงด้านหน้าเขียงที่ครูโจ้หั่นส้มเนี่ยมันแสงมันเข้ามาตรงประตูนะคะ มันก็เลยย้อนแสง แล้ววิธีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีการทำคลิปวิดีโอที่เป็นลักษณะเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีการยืดอย่างเงี้ย คุณเห็นอารมณ์ในการที่ดูลักษณะแบบเต็มจอไหมคะ มันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นดึงสายตา เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำคลิปให้ดูโดดเด่น หยุดสายตาคนได้นะคะครูโจ้แนะนำในการที่คุณลองมาทำ background นะคะ ก่อนอื่นเวลาทำ background คุณจะต้องมาสร้างพื้นหลังโดยมาที่ media แล้วก็มาที่รูปภาพที่เราไปดาวน์โหลด ภาพสวยๆจาก Pinterest มาเนี่ยแหละค่ะครูโจ้ดาวน์โหลดมาแล้ว พอดาวน์โหลดมาแล้วก็ติ๊กกากบาทออกเพื่อที่จะมาสู่หน้าจอ แล้วเข้ามาที่ pan และซูม กดเครื่องหมายเท่ากับ กดนิ้วยืดหดได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำให้ภาพมันขยายด้วยการใช้ pan และซูมนะคะ เห็นไหมเราได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลองนำ layer media ที่เราต้องการจะนำตัวรูปที่ครูโจ้หั่นเนี่ยค่ะ เห็นไหมเวลาที่เราหั่นแล้วเรานำมาวางเนี่ย อารมณ์มันจะต่างกันเลยนะคะ แล้วคุณก็แค่เพิ่ม layer ในการที่พิมพ์ ตัวอักษรนะคะ มาพิมพ์คำว่ากาแฟส้ม นะ แล้วก็ฟอนต์อันนี้ที่ครูโจ้ใช้จะเป็นเข้ามาที่ AA มาที่ภาษาไทย แล้วมาที่มะลิโบนะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ที่ดูแบบให้ดูน่ารักนะคะ แต่อารมณ์นี้นะคะครูโจ้แนะนำนิดนึง ถ้าคุณอยากจะให้ภาพนี้มันทำง่ายโดยแค่ครั้งเดียวนะคะ แนะนำว่ารูปที่ทำเนี่ย เดี๋ยวครูโจ้อธิบายเป็นตอนๆให้ละกันนะ อันนี้เวลาที่คุณสร้างฟอนต์แล้วคุณอยากจะให้มีขอบมาที่ขอบเปิดขอบได้ back กลับไปมาที่เงา ก็เปิด enable มันเพื่อที่จะสร้างเงาให้มันมีเหมือน shadow ฟุ้งๆนะคะ ฟุ้งๆ สี อ่อนๆนะคะ เห็นไหมคุณเห็นตรงข้างล่างที่มันเป็นกาแฟไหมคะ มันจะมีขอบฟุ้ง อันนี้เขาเรียกว่า shadow นะคะสมมติว่าครูโจ้ทำแบบนี้แล้วใช่ไหมคะครูโจ้แปะตำแหน่งประมาณนี้ แล้วครูโจ้ก็นำ layer อีกอันนึงมาที่ media ที่ครูโจ้ไป die cut ใน Remove BG มาเนี่ยแหละค่ะ die cut ตัวผลส้มมาเป็น ชิ้นๆนะคะ เราก็แค่นำผลส้มเนี้ยมาวางนะ มาวาง อันนี้ก็เป็นวิธีการตกแต่งทีละ layer นะคะ เพิ่ม layer ของ media มาที่ตัวผลมะนาวนะคะครูโจ้ก็มาที่ผลมะนาว แล้วครูโจ้ก็จะมี ตัว layer อีกอันนึงที่จะมาซ้อนกันก็คือ รูป น้ำผึ้งนะคะ ที่ครูโจ้มาแปะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้มันโดนทับใช่ไหมเราก็มาที่ layer ของมะนาวมาที่ปุ่มไข่ปลาแล้วนำมาด้านหน้าสุดนะคะ มันก็จะทับอยู่ข้างหน้า นะแล้วเราก็มีการปรับแต่งขยับนิดนึง ตอนนี้เรา Copy Front ตัวนี้ Copy ได้เลย คลิกที่ layer กาแฟส้มมาที่ปุ่มไข่ปลามาที่คัดลอก ตอนนี้มันทับกันอยู่ คุณก็แค่ดึงลงมานะคะ แล้วก็มาที่คีย์บอร์ดขวามือ นะคะ แล้วก็มาพิมพ์คำว่า น้ำผึ้ง มะนาว ตอนนี้ครูโจ้พิมพ์แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวครูโจ้อธิบายขั้นตอนนี้ให้ดูนะคะ ขั้นตอนนี้เวลาที่คุณต้องการอยากจะให้ภาพนี้มันมีพื้นหลัง background พร้อมกับ layer ต่างๆ ที่เรานำมา แปะอยู่ตรงด้านหน้าจอนี้ใช่ไหมคะ มันจะรวมกันทั้งหมด5 layer ก็คือกาแฟส้ม มะนาวน้ำผึ้งและคำว่าน้ำผึ้งมะนาวนะคะ มันจะมีทั้งหมด5 layer นะคะ5 layer ที่เราพิมพ์นะ ทั้งเอาภาพอะไรมาซ้อนกัน แต่ในขณะที่ว่าเราอยากจะให้ background ตัวนี้ลากแต่ต้นคลิปไปจนถึงท้ายคลิป วิธีการทำ KineMaster มันจะทำเป็น layer คุณอาจจะเสียเวลาในการยืดนะคะ ยืดไปจนถึงสุดคลิปเนี่ย ยืดไปเรื่อยๆให้ถึงสุดคลิป แล้วคุณจะต้องยืดทั้งหมด5 layer ด้วยกันนะคะ มันอาจจะเสียเวลานะครูโจ้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการทำตัวนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้ยืดยาวๆ คุณก็อาจจะมาหดตัวน้ำผึ้งมะนาว ไม่ให้มันเกยอยู่ตรงรูปภาพเรามากก็ได้นะคะ แล้วก็ มีส้มแค่อันเดียวที่เราอยากจะให้มันเยื้องทับใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกอย่างเราจัดองค์ประกอบว่าเราอยากจะให้คำว่าน้ำผึ้งมะนาวมะนาว รูปมะนาว รูปน้ำผึ้ง แล้วก็คำว่ากาแฟส้มนะคะ อยู่บน layer นี้นะคะ วิธีการทำแทนที่ว่าคุณจะมาลากที่ครูโจ้บอกคุณจะต้องมาลากทุกๆอันใช่ไหมคะ ลบส้มออกก่อนนะคะ วิธีนี้เป็นการลัดขั้นตอนนะ ลบส้มออกก่อนนะ ตอนนี้คุณได้ตำแหน่งที่อยากจะเอาวิดีโอมา วางไว้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ คุณลบวิดีโอออกก่อนนะคะ แล้วจะเหลือแต่ background แบบนี้ เท่ากับว่าวิธีนี้เป็นการย่นย่อไม่ต้องลาก layer หลายๆ layer คุณมาที่ Capture นะคะ คือการจับภาพและบันทึก สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นการจับภาพและบันทึกเหมือนกับแคปหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันจะอยู่ในแกลเลอรี่ คุณก็แค่มาเพิ่ม background หลักก็คือมาที่ media แล้วมันจะขึ้นโฟลเดอร์ว่า KineMaster Capture ก็คือเมื่อกี้ที่เรา Capture รูปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กากบาทออก ตอนนี้เราได้ background แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วอย่างที่บอกว่า เราย่นย่อการยืดทั้งหมด 5 layer ตอนนี้เราจะมาใส่ layer ของคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้ส้มนะ ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ เรายืดส้มมาประมาณนี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้ layer ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็แค่เพิ่ม layer media แล้วก็มาที่ผลส้ม ตอนนี้เท่ากับว่าเวลาที่คุณจะลากพื้นฉากหลังเนี่ย ให้มันยืดยาวไปจนถึงตลอดคลิป คุณก็แค่ยืด layer หลักหนึ่งครั้ง แล้วก็ยืด layer รองที่มันเป็นรูปส้มนะคะ ที่มันเป็นรูปผลส้มของเราเนี่ยค่ะ ยืด ยืดไปนะคะ ยืดไปให้จนถึงสุดคลิป เท่ากับว่าคุณจะลดขั้นตอนการยืด layer แค่ 2 ครั้ง แทนที่จะเป็น 5 ครั้งนะคะ เห็นไหมการทำแบบนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณได้ภาพสวยๆ โดยการที่มี background สีให้มันสะดุดสายตาในการหยุดนิ้วให้คนเข้ามาดูในคลิปของเรานะคะ ถ้าใครชื่นชอบกับเทคนิคนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดหัวใจติดตามครูโจ้ด้วยนะคะ จะมาแบ่งปันไอเดียดีๆ แบบนี้ให้คุณได้เห็นอีกนะคะ